ค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยคือเก่าค่ะ ประจำวันที่สามมกราค่ะ เอ่อจากน้องสวยค่ะ น้องสวยประเด็นมาสี่สองเจ็ดค่ะ ทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ